สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามือนี้กลับมาหากับข้าวแลงครับพา เอฟ ซี เมืองนครน้องโฟกนะครับ มาตกปลานะครับก็ตอนนี้ก็ลงมือตกแล้วนะครับเหยื่อไข่มดแดงนะครับเหยื่อไข่มดแดงได้มาตัวนึงแหละครับผึ่งลงนะครับนี่ครับเบิ้งครับ นี่ครับได้ยกขึ้นมาแล้วนะครับเอาจัดการเลยน้องโฟก ครับเอาใส่ ใส่ในไอ้โง่ไว้ นี่ครับผ้าหนองไส้หลานะครับ เอฟ ซี เมืองนครมาตกนะครับสูตรเด็ดนะครับเป็นเหยื่อไข่มดแดงนะครับ ถึงบ่เคยมีไผตกเหยื่อนี่นะครับ ผมเพิ่งคิดค้นได้มือนี้เองนะครับ คิดค้นได้ก็เลยพาน้องไส้หลาเมืองนคร เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นมานะครับ ก็นี่ครับได้แล้วหนึ่งโตนะครับ ต้มสงสัยจะเอาไปต้มสมใส่ไข่มดแดงนะครับ นี่ครับน้องไส้หลานะครับ เมนูนะครับไว้นั่นนะเออเดี๋ยวเอาไปผูกให้เอาใส่เหยื่อครับใส่เหยื่อ นี่ครับเป็นเหยื่อไข่มดแดงแม่เป้งครับทดสอบที่แม่เป้งใส่สองตัว สองตัว สองตัวเลยก็ได้ใส่ เอาตัวเดียวนะนี่ครับไข่มดแดงผมไปหามาได้นะครับ
ดูคลิปได้เลย
นี่ครับก็มาเบิ่งนะครับผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับมือนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี เมืองนครนะครับน้องไส้หลาน้องโฟกนะครับ วิธีการใส่ ใส่เหยื่อนะครับ แม่เป้งนะครับ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับบ่แม่นบ่อเลี้ยงนะครับเป็นบ่อธรรมชาติ บ่อธรรมชาตินะครับ ไปแล้วนะครับ ของผมบ่ท่านกินนะครับแต่น้องไส้ผมกินแล้วนะครับ นี่ครับ โยนลงไปนะครับของผมปูนครับยังนิ่งอยู่นะครับ ถ้าเบิ่งผลงานอีกจักหน่อยนะครับจัก หานาทีลองเบิ่งนะครับว่าผ่านบ่นะครับ ที่แน่คือได้ต้มแล้วนะครับได้แล้วครับตัวหนึ่งมื้อนี้ ต้มใส่ปลานิ่น ปลานิ่นต้มใส่มดแดงนะครับ ที่แน่ๆมื้อนี้นะครับบ่ต้องห่วงนะครับ แน่นอนนะครับบ่พลาดแน่นอนมื้อนี้ครับกับข้าวแซ่บนะครับนี่ครับบรรยากาศ ข้างสระนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม เพจให้แน่ก็แล้วกันนะครับมื้อนี้เป็นที่เด็ดนะครับ ที่เด็ดเมืองนครนะครับที่เด็ดเมืองนครนะครับ ตกปลาเหยื่อไข่มดแดงภาคอีสานนะครับเอามานำมาใส่ในผัก ผักไต่นะครับ หวังว่าสีหมานตามเคยนะครับมื้อนี้ หลังจากลงไปได้ประมาณสองนาทีก็นะครับตามผลงานครับได้ปลานิ่น มาตัวหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ ผม นี่ครับปลานิ่น ตรวจสอบแล้วครับตาบอดนะครับ สามารถกินได้นะครับแรงนี้นะครับ ได้กับข้าวแซ่บนะครับกินปลาหลายๆสิได้ สมองดีนะครับ บรรยากาศนะครับข้างน้องนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดๆนะครับ บ่มีการตัดต่อนะครับ สวยงามนะครับ เนี่ยหลอนแล้วป่ะน้องโฟกเอามาดูดิ น่าจะน่าจะเหยื่อหมดแล้วมั้งนะ อืมของอาเซียงเอาของอาเซียงขึ้นมาดูดิ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้น้องไส้หลาใส่เหยื่อแล้วก็โยนให้กัน เพื่อมันนะครับ จัดการให้อาเซียงหน่อยใส่สักสองตัวนะ
สองตัวสองตะขอ
สองตัวตะขอเดียวเลย
ก็คือแบบนี้เหรอ
อืมใส่เลยใส่สองตัวในตะในตะขอเดียว แล้วก็โยนให้หน่อย เผื่อได้ ฝีมือนะครับ เบิ่งการใส่เหยื่อปลานี่ยังขนาดนะครับ
ปีฟอกทำอะไร
หาปลาน้องละ เป็นเหยื่อแม่เป้งนะครับเป็นเหยื่อแม่เป้งนะครับ
ขี้ เออเฮ้ยเอาของผมกินแล้ว
กินแล้วถูกแล้วนะเอาขึ้นนะครับได้แล้วนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วง เออไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบได้อีหลีนะครับปลานินแต่มา
ดูนะดูนะเห็น ตัวเล็กเอง
เอาครับจัดจัดจัด ไปขังไว้ก่อน
ต่อย
หมานหมานหมานครับ บ่ท่านในโยนของผมซ้ำของน้องไสลาถืออีกแล้วนะครับ
เหยื่ออะไรไม่รู้ อ๋อ อยู่แล้วอ่ะแล้วพี่เหยื่อใส่มาเหยื่อนี่เหรอ
หมานอีหลีครับสำหรับคลิปนี้
บ้าแมน
เอาน้องพกยนต์ของอาเซียงก่อนเดี๋ยวอาเซียงจะปิดคลิปแล้ว นะครับบรรยากาศนะครับสดๆนะครับ หมานอีหลีครับ ได้ไปแล้วตัวที่สองนะครับไข่แตก เนื้อแม่เป้งนะครับสูตรเด็ดนะครับ โอ้เรียบร้อย โอเคผ่าน วางไว้เลย สำหรับคลิปนี้ขอจบ การสาธิต อ๋อสวัสดีครับ นี่ครับ สาธิตนะครับ การตกปลาด้วย เหยื่อแม่เป้งมดแดงนะครับ ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นคลิปแรกนะครับที่จัดทำนะครับได้มาแล้วสองตัวนะครับเอาน้องโฟก ขอสถานการณ์นั่นแหละครับมาอีกแล้วครับพี่น้องเอาละครับบ้านนี้หมานแล้วครับหมานแล้วครับ นี่ครับน้องไส้ผมครับน้องไส้หลาเมืองนครครับ เอฟ ซี ครับหมานนี่หลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตัวที่สามแล้วนะครับ ฝีมือเขาล้วนๆนะครับ
ตัวเล็กกับตัวใหญ่
ฝีมือล้วนๆนะครับ ไงก็ปลาซิวแมนใส่ได้นะครับนี่ครับของแท้นะครับ เนื้อแม่เป้งนะครับการทดสอบ จากสถานที่จริงนะครับ สถานที่จริงนะครับ เนื้อแม่เป้งมดแดงนะครับฝากไว้แน่ก็แล้วกันนะครับ สำหรับทางเลือกนะครับ
พี่ปอน
สำหรับทางเลือกนะครับเนื้อทางเลือกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ